ขอกลับสบายดีป้าลุงสบายดีสุขสุขคน สบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน พอๆกันอีกแล้วกับช่องน้องมิตร โอ้ลงมาเบิ่งน้ำห้วยป้าลุง ลงมาเบิ่งน้ำห้วยอีกแล้วป้าทะลงแห้งแล้วป้าลุงเอ้ย น้ำห้วยนะ โอ้ของเช้านี่ยังอยู่พี่ อยู่บนใบไม้ หักพี่ ของเช้านี่ป้าบ้านนี้ลงแห้งเลย โอ้ อืม โอ้ทางนั้นแม่ตาตึกสะดุ้งปะลุงเอ้ย ไปไปได้แล้วบัดนี้นะหั่นนะ ของเช้านี่ไปบ่ได้ บ่กล้าไปของเช้านี่ โอ้งางาดอกตัวนี้ก็ น้ำลงแห้งหลายแล้วเห็นหลายเติบเลย อืม ปลาตัวน้ำห้วยก็ลงแห้งแล้ว น้ำก็เริ่ม สีต้นแล้วไปเลยนะ เป็นผักเลย ไปไปเบิ่งใกล้ๆไปลุงแม่ตาได้หรือบ่ แม่ตาเพิ่นก็มาโดนเติบแล้วเพิ่นก็ได้ มาฮอดแล้วไปลุงเอ้ย แม่ตาเพิ่นก็อยู่นี่แหละ ตึกสะดุ้งอยู่นี่แม่ตาก็ได้ ข้างหน้าเพิ่นก็ตึกอยู่ได้บ่แม่ตา
มา มาดิพี่น้อง
ให้เต้นไปเลยแม่ตาบ่
หาก็มาตึกหาอะไรป้าสองสามโตปลาเนาะ แต่ตัวใหญ่น่ะโดดไปแล้ว
แม่ตาว่าหาก็มา ใครอยู่ฝั่งนั้น
พอวอน
อ้าวเพิ่นความได้ได
โอ้ไปหัว
ปลาโทย่างไปนี่
แม่น
ปลาโท เปิดไปทางครัว
ได้ได้เราอยู่ค่ะ
เราอยู่ในฝั่งนั้นได้ไปเลย
ได้แต่ปลาเลี้ยง
เดี๋ยวแต่ปลาเลี้ยงลายบ่ของเรา
แม่นได้
อืมเบิ่งไปเลย แม่ตาก็มาตึกคือกันแม่ตาอดบ่ได้ไปลุงเอ้ย น้ำห้วยหลาย
อดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ดุ้งก็จะดุ้งน้อย
มื้อเช้านี่เห็นแต่นี่แหละปะลุงเอ้ยมื้อเช้านี่
เห็นแต่หางมันบอก
แม่นเห็นแต่หางมันมื้อเช้านี่
แต่หางนะ ตอนนี้มันกระบกลงแห้งสุดแล้ว
แม่นบกลงแห้งเติบแล้ว
ว่าสิหาเมื่อกินแรงพี่น้องจักสิได้หรือบ่
จะได้หรือบ่สันผู้ทั้งผู้เพิ่นก็ตึกอยู่
เออ
ป้าเพิ่นตึกอยู่ทางนั้น สะดุ้งใหญ่เพิ่นพัด
เออดุ้งคนไง
แม่ตาพัดสะดุ้งน้อยปะลุงเอ้ย
เล็กพี่น้อง เล็ก เล็ก
สะดุ้งแม่ตาของปะลุงเอ้ย
โอ้ มาเลย
ผ่าเลยแม่ต้าว่า น้ำเลิกป้าลุงเอ้ยนี่ก็ได้
น้ำเลิกโลก
อืม ก็ ทางนั้นนะกงไม้จนหักป้าลุงเอ้ยเบิ่งน่ะ
น้ำมันเร็วแห้ง
น้ำมันเร็วแห้งน้ำพัดแห้งป้าลุงเอ้ย
น้ำมันเร็วแห้งก็เลย
โอ้
เร็วนะ
ทางมาป้าลุง น้ำบ่เลิกดอกอัน
อ้าวบุกทางนั่นได้ได้
น่ะแล้วได้อีกเลย
ดูดูเลย
คืออีกแล้วป้าลุงเอ้ยป้าน่ะอยู่ข้างน่ะ
แม่เพราะว่าทางนั้นมันก็น้ำร้อนแห้ง
น้ำเบิ่นแห้งขนาด
ปลามันก็มาขึ้นนี่
แม่น
มันได้เต็มของแล้ว
ป้าตัวเพิ่นได้เต็มของแล้วป้าลุงเอ้ย
แม่
ป้าจะทางไหน
น่ะ ได้นะลูกน้อย
แม่ตาใส่ลุงน้อยป้าลุงเอ้ยยังบ่ได้ ปลาใหญ่ก็บ่ได้ คันถือก็ออกป้าลุงเอ้ย
โอ้ป้าโอ้โห
ป้าตัว
โอ้สี่ภาพหา
เพิ่นได้ป้าลุงเอ้ยผูก สะดุ้งเพิ่นสะดุ้งใหญ่ป้าลุงเอ้ย เพิ่นอยู่ฝั่งหน้ารถตึกเอาตึกเอา
แม่ ป้าป้าถูกพ่อมาแม่เลิกโป๊ะเลย เล็บ
ฮะก็อีกแล้วเขาไม่ตานะป้าลุงเอ้ย ไม่ตาเนี่ยยังบ่มานป้าลุงเอ้ย
ป้าโอ้มันมันตั้งยาก
ว่างนะเจ้าว่าถือบ่จักว่างนะ ว่างนะเจ้าว่าได้บ่จัก
นะ
ว่างนะเจ้าว่าได้บ่จัก
นะ
แม่น
มันตั้งได้
ตั้งบ่ได้ อืม
พี่น้องเอ้ยอยากไปย่อข้างนั่นบ่บ่อนมันย่อหลาย
ไม่ตาอยากไปย่อข้างนั่นป้าลุงเอ้ย
แต่แต่มันบอกไม่ทางไปมันไกล
ไม่มีทางไปไปเนี่ยบ่ได้ได้ป้าลุงเอ้ยน้ำแห้ง
ว่ายไปนี่ก็เซ็ตเลยแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปบ่ได้ป้าลุงเอ้ยผม
ไปบ่รอด ตาลอยน้ำบ่เป็น
อืมป้าเพิ่นตึกอยู่ทางนั้นเพิ่นได้ป้าลุงเอ้ย โอ้ยข้าเนี่ยพ้นเศร้าแล้วบัดนี้
แค่นี้จะพ้นเช้าพี่น้องเอ้ย
อ้าวอ้าว
แม่น้อง
อ้าวแม่ตากะมานคือกันป้าลุงเอ้ย
น้องน้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มานแล้วมานแล้วมานแล้ว
มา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 
มานแล้วป้าลุงมานแล้วมานแล้ว
กำลังว่าวกำลังว่าวมาแล้วมาแล้ว
กำลังว่ามานมาน
มานมามานมา มานมา มานแล้วจ้ามานแล้วจ้า
มานแล้วมาลุงป้าลุงเอ้ยแม่ตานะ มานมานมานมามานมา
มันบ่โดดพี่น้อง มันบ่โดด
เพิ่นบ่โดดแม่ตาวะ
ป้า ถ้ามันโดดนั่นไปเรียบร้อย
ถ้ามันโดดน่ะไปเพิ่นว่า
แม่ ตัวหนึ่งน่ะกระทำนี่แล้ว
ตัวหนึ่งซ้ำนี่เพิ่นโดดว่าซั่น
มันโดด อ่า มันโดดแห้ง โดดลงกายสะดุ้งเลย
แน่ โดดโด่งกล้าสะดุ้งเลย นี่ก็ท่วมหัวผู้ใดไปรู้ไว้นี่ก็ได้ น้ำซ้ำนี่
น้ำกำลังลง
น้ำกำลังลงไปเลย
ฮอดแล้วพ้นทุกคน
อ่าตาปดปุ๊บแล้วฮ้อนแล้วจ้ะ
น้ำเช้านี่น้ำแกง
เช้านี้น้ำแกงแห้ง
แม่ตอนนี้มันลงไหนแล้ว
แม่น
ยกอีกก่อนพี่น้องจะเข้ามาอีกตัวใหม่
ยกมือก่อนมาใส่ อ่ะมามา อ้าวยังบ่มา
อีกบานนี้อีกบานนี้
อีกบานนาไปเลยมาลุ้นน้องกันว่าสิได้เลยบ่
โอ้ตรงนี้ทางพ้นนะพี่น้อง
ปลาตัวทางนั้นเลย
โอ้เป็นฮุบเลย
ฮุบอย่างเดียวทางนั้นไปเลย
แม่
อืม
พี่น้องมาแม่ต้าความทางนั้นแน่
มาไม่ตาความทางนั้นแน่ว่าซั่น
<laughs> จะได้ลอยน้ำเป็นนั่น ถ้าอยากไปซื้อขางป้าลาย
แม่ต้าก็อยากไปตึกข้างนั้น อืม อ้าวยังบ่เห็นไปลงเลย หมานบาทเดียว อ้าวปะลุงทางนั้นย้ายบอนเลย โอ้ ย้ายบอนไปอยู่ทางนั้นละบาดนี้ เบิ่งตึกขึ้นมา ย้วย ยังบ่เห็นเลย ระหว่างเก่าเพิ่นน่ะตึกได้ปะลุงเอ้ย
ฮะ
น้ำมันวนไปในหัน แต่ว่าน้ำลงแห้งแล้วปะลุงเอ้ยเพิ่นก็เลยย้ายบ่อน
ลงแห้งเติบแล้ว
อ่ะแม่ตาตึก
มันมันโอ้ กำลังลุ้นอยู่
กำลังลุ้นอยู่ปะลุงเอ้ย
ฮักได้ปลาสองโตตัวใหญ่
เอาก็ได้ปลาตัวใหญ่สองตัว
ตัวใหญ่ฮักได้สอง สองโต
อืม ปลาแม่ตาลงมาปะลุงเอ้ย อ่ะมาลุ้นกันปะลุงทางน่ะ เต้นย้วยเลย นั่นปลาตัว
อ้า
มันมันแล้วปะลุงเอ้ยผู้
เอาแม่ตาก็มาก่อนมานะกว่าโอ
อืม พอแม่ตายัง้บ่มันปะลุงเอ้ยทางนั้นน่ะมันเลย
โอ้
ปลาตัว
สองภาคสองพี่น้อง
ภาพทองเลยเราเห็ด
โอ้
อืม
ปลาเลี้ยงภาคสอง
ปลาเลี้ยงภาพทองเลย ส่วนแม่ตานี่ยัง แต่ปลาเลี้ยงสองโตปะลุงเอ้ย
ฮักได้สองโตฮักได้สองโตพี่น้องเอ้ย
อืม
แม่นี่แล้ววิธีหากินแบบบ้านเฮาพี่น้องแบบได้
แม่นวิธี วิธีหากินยามฝนตกปะลุงเอ้ย
แม่ฝนตกน้ำมากนะแบบนี้ โอ้
อ้าวของแม่ตายังบ่เห็น
ลุ้นอะไรป้ายังนี่เอาก่อนเอาก่อน
ปลาเข็งบ่
น้อยก็ต้องเอา เข่ง
ปลาเข็งปะลุงเอ้ย
เข่งน้อยก็ต้องเอาพี่น้องจ๋า จับแต่น้อยไปหาใหญ่อ้าก็พี่น้องได้อีกแล้ว
อ้าวทางนั้นได้อีกเลย ม่วนนี่เด้ปะลุงเอ้ยทางนั้นน่ะ
ไม่ต้องม่วน มาลุงมาเอาแม่ต้าความน้ำแน่
โอ้ เอาแม่ตาความน้ำแน่ว่าซั่น
แม่ต้าอยากไปตึก จากนั้น
บ่อนความผัดไกลป้าลุงเอ้ย
เจ้น่ะเพิ่นย่างความอยู่ครัวผู้
เพิ่นความอยู่ครัวผู้ป้าลุงเอ้ย
ย่างลงไปครัวแล้วเพิ่นความมาพี่เลย เพราะว่าแม่ต้านี่คันพาเพิ่นย่างลงครัวไปพุ่นน่ะมันสิมืด
แม่น แม่น
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นไปแต่เช้าๆเลย
เพิ่นไปแต่เช้าผู้
งาน
เอามาลุ้นนำกันป้าลุงเอ้ย
มื้อน้ำกันแม่ต้าก็เอาแต่ดวงพี่น้องจ๋า
เอาแต่ดวงแม่ต้าว่ะ
แม่น เอาแต่ดวงได้บ่ได้ได้ทำได้ก็กินพี่น้องเอ้ย ใช่
ปลาตัวทางไหนเอาแล้วล่ะป้าลุงเอ้ยทางนั้นน่ะ พุ่น
สามโตเนาะ
สามโต โพดโพ
เพื่อจับมาละสามโตมันมาเบิ่งแม่ต้าก็จัดก่อนพี่น้องอ้าว
อ่า เอา อ้าว มันคือกันแม่ต้าน่ะถึกเลยนะ
อ้าวปลายังไง
ปลาขาว
คิวคิวคิว เนี่ย
แน่ตกซ้ำ
โอ้ยเอาบ่ทัน
เอาประทันป้าลุงเอ้ยเฮาแม่ต้า
โอ้ย
โอ้ยภาพบ่คมมาซักก็ขอโทษขออภัยป้าลุงเอ้ย
ขนาดป้าน้อยยังบ่ของในกระดุ้งแม่ต้านี่พี่น้อง
อ้าวทางนั้นทางจังใด ยังบ่ถืออยู่ป้าลุงเอ้ย
โอ้ย ป้าเพิ่นมานพี่น้องเอ้ย
ป้าเพิ่นมานป้าลุงเอ้ย
เรือของจะใส่ถุงไง
เหลือของอยู่ใส่ถุงแย่ อ้าวมาเฮานี่ลุงเมฆสิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละป้าลุงเอ้ย คลิปหน้าพบกันใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรได้ป้าลุง
ต้องมาต้านำเด้อพี่น้องจ๋า
ช่องบ่ต้านำแล้วก็ช่องแม่ต้านำ
ขอบคุณลงหนานะจ้าบ๊ายบายสบายดี
ขอบพระคุณล่วงหน้าสบายดี